สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น FreeFire จัดอันดับนะ
I trained myself for this on Bermuda.
บอกเลยว่า นี่เป็นดาว เป็นดาวท้ายนะ ที่ ผมจะขึ้น
I will not let madness consume me.
Master มาดูกันว่าผมจะได้ดาวสุดท้ายไปขึ้น Master หรือเปล่า อ่ะ วันนี้มากับชุดซากุระ ซากุระจังจากนารูโตะ มา turn แรกผมก็จะเล่นเป็นคาตานะนะ เพราะว่าผมจะดองตังด้วยแหละ step ผมนะ set skill ก็ ประมาณนี้แหละ มาเจอหนึ่งโอ้เจ็บมากแต่ไม่ตาย นี่ โอ้โห นี่ ถ้าเราฆ่าได้นี่ถือว่าคุ้มนะ
First blood.
คุ้มเลยแหละ ได้ตังค์แล้วก็แบบ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อปืนอ่ะแล้วก็ฆ่าได้ด้วย
พบศัตรูแล้ว
ถือว่าคุ้ม เพื่อนล่วงข้างหน้านะ เดี๋ยวหาดูก่อน เฮ้ย ตื่นสวนกัน นี่ล่วงไปสอง อันนี้คุ้มจัดๆนะ
Double kill.
เอาคาตานะฆ่าได้สองเนาะ แบบไม่ซื้อปืน ใครเล่นสายคาตานะ
Double kill.
ก็ลองคอมเมนต์หน่อยนะ <laughs> มีคนเล่นแบบผมปะ turn แรกเล่นคาตานะ ดองตังเนาะ
ขอบคุณนะ
มา ก็ชนะไปเนาะ turn แรกก็ชิวๆ โอ้ยมีปืนโปรดด้วย อย่างนี้ต้องหยิบเนาะ ปืนโปรดผมเลยเนี่ย ทอมสัน แต่ช่วงนี้เล่นไม่ค่อยตึง <laughs> เล่นไม่ค่อยโดนเลย ลากหัวไม่ค่อยโดนเลย ทอมสันเนี่ย โอเคปะ ด่านนี้นะ ด่านนี้เราค่อนข้างได้เปรียบนะ เพราะว่าเราเป็นฝ่ายเหมือนแบบฝ่ายตั้งรับอะ ไป ลอดซอย ลอดอุโมงค์ มีตัวหน้าต่างเนาะ โอ้ระยะไม่ถึงนะ ช่างมัน ไปดักก่อน
First blood.
มีตัวมา มีนี่ เราจะเปิดโคโน่นะ ปึ๊บ นะ โดนเราหลอก เรียบร้อย เสร็จเรา ตัวเนี้ย ปึ๊บ
Double kill.
ได้อีกหนึ่งคิวนะ ช่วงนี้ก็ เริ่มที่จะแบบ เรียกว่าอะไรนะ
พบศัตรูแล้ว
ใกล้หายแล้วนะ พอดีผมไม่สบายนะ ไม่ค่อยสบาย เสียงอาจจะขึ้นจมูกอะไรบ้างก็ขออภัยด้วยนะ ถ้ามันดูขัดใจ เจอ นั่นไง ลากหัวไม่โดน โดนเข้าสวนหัว ร่วงเลย ความหวังอยู่กับเพื่อน เพื่อนเอาให้ ถือว่าตึง เอาเรื่อง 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 มาดี มาดี มาสเตอร์อยู่ในมือ
ขอบคุณนะ
มาดีแบบเนี้ย หูด่านนี้ ด่านนี้ทอมสันไม่ชอบ
ของอยู่นี่
ซื้อ ไอเทมมาก่อน
ขอบคุณนะ
ไป ไม่เป็นไร เราไม่กลัว แต่ด่านนี้อ่ะถ้าเราอยู่ฝั่งเนี้ยถือว่าได้เปรียบนะ เพราะว่ามันเป็นฝ่ายแบบตั้งรับอ่ะ
ขอของหน่อย
อีกฝั่งแบบ <laughs> ดวงซวยมากอ่ะ ได้แต่บุกอ่ะ เนี่ย ตู้คอนเทนเนอร์ ตั้งรับนะ ชุบชับ ชุบชับ ส่องหาคนก่อน ไม่มีนะ หรือมีแต่เราไม่เห็น <laughs> ตาไม่ดี ไปวิ่งหากัน พบ ก็จะ โอ้ย ปาไม่แม่นเลยระเบิดเนี่ย ผมปาระเบิดไม่แม่นนะ
First blood.
จะหาจังหวะก่อน ชาร์จเลยละกัน เขาสไนนะ มี2ตัว ปุ๊บปุ๊บ ไอวอลหมดแล้ว ตั้งจนหมด รอโคโน่หมดก่อน
ช่วยด้วย
เราลากหัวคมๆเลย จังหวะเนี้ย หมดแล้ว มา ปึ๊บ อ่ะ ลงไป1 ไป2 ยอด เอาเรื่องอ่ะ ไป 2เลยเหรอพี่
Double kill.
ไป ต่อไป ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกิจกรรม FreeFire X Naruto เนาะ ก็แบบ โอ้โห มีชุดอะไรเยอะแยะของแรนะ แบบเนี้ย ของแร ก็ต้องจัดให้ครบนะเนาะ เต็มระบบ ปุ๊บ หลบก่อน เหมือนมันอยู่ตรงไหน ข้างบนเหรอ ผมได้ยินเสียงนะ แต่ น่าจะอยู่ข้างบนแหละ ไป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  วิ่ง กลัวหัวแตกด้วยแหละ เฮ้ย โดนไป ลูกซองใหม่เหรอ
Triple kill.
อันตรายนะลูกซองใหม่ โดนบัฟมา เฮ้ย โอ้โห ผมรู้นะ มันอยู่นั่น ผมก็ต้องเข้าวัดเนี่ย ไม่มีไอ้วอลอะ โดนสไนเม็ดเดียวแตกเลย โอ้โห แล้วเพื่อนเอาให้อ่ะ สุดยอดอ่ะ เอาเรื่องว่ะ มา 3-0 แล้วเว้ย
ขอบคุณนะ
มาสเตอร์ ใช่ปะ ใช่ rank master ปะ ใช่ใช่ใช่ rank master อยู่ตรงหน้า มา
ขอของหน่อย
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เหลือไอเทมก่อน วัดเนี่ยก็ตอนไหนจะหาย เป็นมันจะอาทิตย์แล้ว โอ้โห ทรมานใจ มา หาตัวนะ มันอยู่ไหนกันวะ ปึ๊บ เอาเพื่อนโดน อยู่ฝั่งนี้กันเหรอ
First blood.
ผมไม่ได้เช็คบ้านนี่เจอแล้วมาเอาไปหนึ่งตัวก่อน ตัวอยู่ไกลๆอ่ะ
พบศัตรูแล้ว
โห มันไม่โผล่อ่ะ ไม่มีตัวมีตัว
พบศัตรูแล้ว
อุ้ยโอ้ย
พบศัตรูแล้ว
ชิบหายแล้ว skill นารูโตะยังล่วงอยู่ยังล่วงอยู่ ทำก่อน
Double kill.
แล้วเหลือคนเดียวอ่ะเนี่ยชิบหายแล้ว
Double kill.
ได้ยินเสียงเท้านั่นโอ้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 
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว
เอาโดน ไอวออะไรเนี่ย อู้โอ้โหจะตาย
Triple kill. Double kill.
จะได้ขอดู replay หน่อยโดนอะไร นั่นซองควงเหรอโอ้โห2 เม็ด ร่วง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังแก้มือได้ วันนี้สกอร์เรา ค่อนข้าง ได้เปรียบ master อยู่ตรงหน้าแล้วใจเย็นๆใจร่มๆ ดาวอาถรรพ์ไหมเนี่ยไม่หรอก ก็ช่วงนี้ทุกคนกี่ดาวแล้วผมว่าทุกคนไป100 ดาวกันแล้วแหละ master มันขึ้นง่ายอยู่แล้ว เล่นๆแป๊บเดียวก็ขึ้นเนาะ ผมก็เพิ่งขึ้นเนาะ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย ก็ทำคอนเทนต์เนี่ยแหละ มีใครที่ยังไม่เคยขึ้นบ้างจะเคยขึ้นกันหมดแล้วแหละ เนาะ ไป100 ดาวแล้วไปอีกแรงหนึ่งแล้ว ถ้า100 ดาวมันจะเป็นอีกแรงหนึ่งนี่ Elite ปะ Elite Master น่าจะประมาณนั้นเฮ้ยเพื่อนโดนลอยหลัง
First blood.
เฮ้ย แบบ มาตรงนี้แหละโอ้โหโคโน่ ถ้าไม่มีโคโน่นี้นะ เราอาจจะแบบ เก็บ2เลยมา โอ้โหลากหัวไม่โดนเลย โอ้โหไม่ตายหายแล้วเดี๋ยวคนเดียวอีกแล้ว สถานการณ์ย่ำแย่ ยิงไม่โดน เอาคิวก่อน โอ้โห
Double kill.
สะดุ้งเลย โดนสไนเม็ดเดียวแตกเลย โอ้โหสไนคู่ด้วย โดนแล้วไง โดนสไนแล้วไงพิษสไน เกมจะพลิกไหมเนี่ย มาทอมสันคู่ใจ ไม่หรอกมั้ง ไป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  ฝั่งนั้นมันฮึดเนาะ โอ้อยู่ๆจะสวนน่ะ อันตรายนะเนี่ย master เรา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าผมไหวหรือเปล่าไม่รู้ มา โอ้โห เจ็บมาก โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย ไฟ คาถานารุโตะ
พบศัตรูแล้ว
อาวุธจับโบะ โอ้เพื่อนลงไปสองเลย ช่วยเพื่อนก่อน เล่นลำบากนะเนี่ย
พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
First blood.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบเกือบ ชิบหายแหละ เฮ้ยโหโดนโอ้โหโดนสไนว่ะ โอ้ฝั่งนั้นนี่สไนเอาเรื่องจริงเดอะแบกอะ เพื่อนไหวปะเนี่ยทุกคน
Double kill.
โอ้ไม่ไหวว่ะโอ้โห สกอร์ 3-3 แล้วเว้ย เฮ้ยจากตอนแรกมาแบบ <coughs> ชิวๆตอนนี้จะโดนแล้วว่ะ ทุกคนผมจะโดนดาวอาถรรพ์หรือเปล่าเนี่ย เป็นกำลังใจให้ด้วย โอ้ย master ตาสุดท้าย มาใส่เต็ม max สกาทับ3เกาะมาให้หมด โอ้โหจะโดนสวนว่ะทุกคน ไป ไม่แพ้หรอกเว้ย ค่อยๆเล่นนะใจเย็นๆ เจาะไอ้วอลก่อน
ขอของหน่อย
อยู่ฝั่งนี้แต่ว่าผมแบบหัน หน้าจอมาฝั่งนี้ยิงไม่ค่อยถนัดอะ ใจร่มๆนะ เราเป็นฝ่ายตั้งรับบ้างนะ <laughs> เพื่อนไปก่อนแล้วหนึ่งคน เฮ้ย พุ่มหญ้าเดินได้วะ โอ้โห สกิดโดนนิดเดียวเอง ดันเข้ากัน ไม่ตาย โอ้ชิบหายแล้วชุบเพื่อนก่อน
พบศัตรูแล้ว
First blood.
ขอบคุณนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้เกือบ เก็บก่อน ดีนะไม่ตาย เฮ้ย เพื่อนเอาให้ว่ะ
Double kill.
เพื่อนเขาเอาให้ ตัวสุดท้าย master อยู่ไม่ไกล ยังไงก็ master เป็นของเราโอ้โหจบแล้วทุกคน ในที่สุดเราก็ขึ้น master สักที โอ้โห เกือบหลับแต่กลับมาได้ โอเค โอ้คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย โอ้โห กว่าจะขึ้นมาได้ MVP ก็คงจะเป็นเราที่ตึงที่สุด นี่ซากุระจัง 9 คิวเนาะ อ่ะ ปึ๊บ นี่ rank Master โอ้โห ทำอย่างกับไม่เคยขึ้น <laughs> ไฮไลท์ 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 โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ไปแล้ว